เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจัด วิบากมาให้ชม 1 ลำนะฮะ แต่งแบบเต็มๆ ทั้งคันสไตล์ Enduro นะครับลูกค้า เป็นเจ้า Yamaha WR 155R นั่นเองครับลูกค้า คันนี้นะแต่งแบบเป็นโทนแบบว่าเขียวมิ้นท์นะครับผมนะ เป็นเขียวมิ้นท์นะ ตามสีโครงสวยๆ แบบนี้เลยนะครับผมแต่งสติกเกอร์มาให้รอบคันครับ การ์ดเครื่องการ์ดแคร้งมาให้พร้อมเลย เครื่องยนต์เดิมๆ แห้งๆ จากโรงงานเลยนะฮะลูกค้า ท่อเนี่ยเป็นท่อแต่งนะคันนี้ทำท้ายสั้นมาให้นะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ แต่งจัดทรงมาให้แบบครบองค์ประกอบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแฮนด์นะครับลูกค้าไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้นะฮะ ไฟหน้ามีเลข number มาให้พร้อมเลยนะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ 5,000 กว่าโลเท่านั้นครับลูกค้า ล้อสีดำดุมดำนะซี่ลวดสีขาวนะ เข้ากับชุดสีตัวรถสุดๆไปเลยนะครับ ชุดสีฝั่งนี้ก็ยังสวยใสครับลูกค้าผมให้เลย 95% เจ้าคันนี้คือสภาพดีจริงๆนะฮะ ดูได้เลยนะฮะ สวยๆ กิ๊บๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย เลขไมล์เจ้าคันนี้นะลูกค้าอยู่ที่ 5,600 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นเองนะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผม ทีเดียวติดเลย รถพร้อมขับขี่เลยนะฮะ ระบบไฟก็ติดครบนะ ทางร้านได้ทำการตรวจเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่อเป็นของท่อแต่ง KTM นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ ท้ายโด่งๆ สวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจ้าคันนี้กันหน่อย ก็จะประมาณนี้เลย ท่อลั่นๆเล้าๆเลยนะฮะ หากใครสนใจรถสวยๆแบบนี้นะฮะ รีบมาจัดกันได้เลยนะ WR เหลือให้ไม่เยอะแล้วนะครับ เจ้าคันนี้มีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะฮะ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลูกค้า สวัสดีครับ